สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Principal Investment Opportunities นะคะ รายการที่จะพาคุณมาค้นหาโอกาสการลงทุนทั่วโลกเลยค่ะ และวันนี้นะคะทุกท่านอยู่กับดิฉันนะคะนิกกี้ธิดารัตน์เจริญวุฒิจากทีม Investment Specialist พร้อมกับทีมงานทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาในหัวข้อที่มีชื่อว่าตลาดหุ้นสหรัฐยังไม่ฟื้นนะคะ หลังเฟดยังไม่ชัดเจนค่ะแหมเห็นแบบนี้นะคะ แน่นอนเราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อนี้นะคะ รวมไปถึงการปรับประมาณการ จี ดี พี ของ ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการประกาศผลประกอบการในไตรมาสสี่ที่ออกมานะคะ ของฝากฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกากันค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ดิฉันขออนุญาตเริ่มต้นด้วยหน้าแรกกันก่อนเลยนะคะ ผลตอบแทนแต่ของแต่ละดัชนีนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทุกท่านจะเห็นได้เลยนะคะ ภาพบนหน้าจอนั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะล้อกับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะ เพราะว่าตลาดโดยภาพรวมเนี่ยเป็นสีแดงๆนะคะ หรือเรียกได้ว่า underperform ไปค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าตลาดที่ลงมาลึกที่สุดนะคะ จะเป็นในส่วนของจีนนะคะ รวมไปถึงเอเชียต่างๆด้วย ไล่เรียงแบบนี้ค่ะ เริ่มที่จีน H-share กันก่อนเลยนะคะ ปิดปรับตัวลึกลงไปนะคะ ถึง หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามมาด้วยเกาหลีคอสปีนะคะ ปิดลบลงไป หกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเอเชียไม่รวมญี่ปุ่นด้วยค่ะ ปิดลบลงไป สี่จุดเจ็ดสอง ค่ะ มีจีน ซี เอส ไอ สามร้อย นะคะ ปิดลบลงไป สี่จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามมาด้วย Emerging Market นะคะ Sensex ของอินเดียนะคะ แล้วก็ นิกเกอิ สองสองห้า ค่ะ ในทางตรงกันข้ามกันบ้างนะคะ ตลาดหุ้นที่ทำผลตอบแทนได้ดีนะคะ ก็คือในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั่นเองนะคะ ปิดปรับตัวขึ้นไปนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามมาด้วยเวียดนาม Index นะคะ ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นะคะ ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างทรงๆตัวเลยละค่ะ สำหรับผลตอบแทนเขาเรียกว่าแต่ละดัชนีนะคะ ในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมากันบ้างนะคะ ซึ่งตลาดนะคะยังคงได้รับแรงกดดันอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ นำโด่งมาเลยนะคะ อย่าง NASDAQ ค่ะ ปิดปรับตัวลึกลงไปนะคะ สิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เกาหลีค่ะ ปิดปรับตัวลดลงนะคะ สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีของนิกเกอิ สองสองห้า นะคะ ที่ลดลงไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซี เอส ไอ สามร้อย นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตลาดหุ้นโลกแล้วก็เอเชียไม่รวมญี่ปุ่นตามลำดับนะคะ ในทางตรงกันข้ามนะคะ ตลาดที่เป็นแท่งสีเขียวนะคะ เรียกได้ว่า outperform เนี่ย ก็ยังคงเป็นของสิงคโปร์นะคะ ที่ปิดปรับตัวขึ้นมาได้นะคะ ประมาณสัก สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตามมาด้วยของเขาเรียกว่าจีนที่เป็น H-share นะคะ ปิดปรับตัวขึ้นไปเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ละค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะ ที่มีการปรับประมาณการจาก ไอ เอ็ม เอฟ กันก่อนเลยนะคะ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็ได้มีการปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี โลกนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ลงนะคะ ลงมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ มาอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ แล้วก็มีการปรับเพิ่มการคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ขึ้นไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากเดิมที่ สามจุดหก นะคะ ไปอยู่ที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราไปแยกย่อยนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีการปรับลดการคาดการณ์ในกลุ่มของที่เรียกได้ว่า Advanced Economics ค่อนข้างสูงที่สุดเลยนะคะนำมาก่อนเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นฝากฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ ที่มีการปรับประมาณการลงมานะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ในส่วนของยุโรปนะคะ ก็ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยได้มีการปรับลด จี ดี พี เช่นเดียวกันนะคะ ปรับลดลงมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปีหน้านะคะ ไอ เอ็ม เอฟ เขาก็ได้มีการคาดการณ์นะคะ จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปเนี่ยน่าจะกลับมาอยู่ในช่วงที่เรียกว่าปกตินั่นเองนะคะ อยู่ที่ระดับ สองจุดหก แล้วก็ สองจุดห้า ตามลำดับค่ะ ทีนี้เราพูดถึงสหรัฐอเมริกาไปแล้ว ยุโรปไปแล้วนะคะ เราข้ามมาฝั่งของประเทศแถบเอเชียบ้างนะคะ แน่นอนค่ะว่า ไอ เอ็ม เอฟ ก็ได้มีการปรับลดการคาดการณ์ จี ดี พี ของจีนลงนะคะ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าจีนเนี่ยมีการใช้นโยบายที่เรียกว่าโควิด zero นะคะ รวมไปถึงการควบคุมของภาคอสังหาต่างๆด้วยค่ะ ทำให้ จี ดี พี ของจีนนะคะ ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่าจะเติบโตอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีการปรับลดปีหน้าด้วยนะคะ ลงมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนั่นเองนะคะ ขณะที่บ้านเราบ้างนะคะ ประเทศไทยก็ถูกปรับลดลงมาเช่นเดียวกันนะคะ ไม่รอดเหมือนกันค่ะ ปรับลดลงมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ มาอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามปีหน้า ไอ เอ็ม เอฟ คาดว่า จี ดี พี บ้านเราเนี่ยจะมีการปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ เอาละค่ะ มาถึงข่าวที่ทุกท่านรอคอยกันบ้างนะคะ เกี่ยวกับการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการประชุมที่ตลาดเนี่ยคาดหวังเหลือเกินนะคะ แล้วก็คาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะออกมาให้ความเชื่อมั่นนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของความชัดเจนในการใช้นโยบายทางการเงินด้วยนะคะ แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ออกมาก็คือคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยกลับไม่ได้มาตามนัดซะอย่างนั้นนะคะทุกท่านคะ เพราะว่าคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยกล่าวเพียงว่าอาจจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกแน่นอนนะคะในเดือนมีนาคมนะคะ เนื่องจากว่าตลาดแรงงานรวมไปถึงภาวะเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเพียงพอแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้บอกแนวทางนะคะว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดไปนะคะ รวมไปถึงก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยนะคะว่าอาจจะมีการขึ้นถึงสี่ครั้งในปีนี้หรือเปล่านะคะ โดยกล่าวเพียงว่าเราเนี่ยอยากให้นโยบายมีความว่องไวในการตอบสนองต่อตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะคะ เลยยังบอกไทม์ไลน์ไม่ได้ว่าจะทำอะไรตอนไหน ทั้งๆที่ทางเฟดเนี่ยจะขอดูตัวเลขเศรษฐกิจก่อนเป็นหลักนะคะ ขณะที่ทางด้านการลดขนาดของงบดุลกันบ้างนะคะคุณพาเวลก็บอกว่าคณะกรรมการเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะในการประชุมแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่าจะเริ่มลดขนาดของงบดุลเมื่อไหร่นะคะแล้วก็จะลดเขาเรียกว่าลดเป็นปริมาณที่เท่าไหร่ด้วยนะคะซึ่งทางเฟดเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยเรื่องนี้กันมากขึ้นในการประชุมครั้งถัดๆไปแล้วค่ะนอกจากนี้นะคะคุณพาเวลก็ยังกล่าวอีกนิดนึงนะคะว่ารอบนี้นะคะขนาดของงบดุลเนี่ยมันใหญ่มากๆนะคะเกือบประมาณสักเก้าล้านล้านเหรียญแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยการลดงบดุลในรอบนี้เนี่ยก็น่าจะเริ่มต้นนะคะเร็วกว่ารอบที่แล้วแล้วก็น่าจะมีการลดปริมาณต่อเดือนนะคะมากกว่าด้วยเช่นเดียวกันค่ะขณะที่ในท้ายที่สุดเนี่ยนะคะเฟดเนี่ยก็อยากจะถือแต่เฉพาะเขาเรียกว่า government bond นะคะหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลในงบดุลเท่านั้นนะคะโดยสรุปแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าเฟดเนี่ยออกมาแถลงนะคะก็ไม่ได้เขาเรียกว่าใส่ดีเทลเท่าไหร่นะคะไม่ได้บอกความชัดเจนกับตลาดสักเท่าไหร่นักนะคะทำให้ตลาดเนี่ย ปิดในช่วงท้ายตลาดเลยนะคะปิดปรับตัวลดลงไปนะคะแม้ว่าผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยจะออกมาดีหรือว่าแข็งแกร่งก็ตามนะคะ ทีนี้สำหรับหน้าถัดไปนะคะเรามาดูกันบ้างนะคะในสิ่งที่ตลาดมองแล้วก็คาดการณ์กันบ้างค่ะเริ่มจากแท่งสีส้มกันก่อนเลยนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าจำนวนครั้งที่ตลาดคาดว่าเฟดเนี่ยจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอยากให้มองที่แกนทางด้านขวามือนะคะส่วนเส้นสีน้ำเงินนะคะก็จะเป็นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้าที่มีการซื้อขายกันอยู่ในตลาดนั่นเองละค่ะทุกท่านเห็นภาพนี้ใช่ไหมคะก็คงจะรู้สึกว่างงๆนะคะอ่านอย่างไรนะคะอ่านแบบนี้ค่ะทุกท่านค่ะก็คือว่าถ้าแท่งสีส้มนะคะของเดือนไหนไปแตะที่เลขหนึ่งสอง สาม แบบนี้นะคะหมายความว่าเดือนนั้นเนี่ยตลาดคาดว่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั่นเองนะคะซึ่งจากรูปเราก็จะเห็นว่าแท่งสีส้มนะคะจะทะลุเลขหนึ่งไปแล้วนะคะในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะหมายความว่าตลาดคาดว่าเฟดเนี่ยขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกนะคะในในเดือนมีนาคมแน่ๆแหละค่ะ ในครั้งที่สองนะคะตลาดก็คาดว่าเฟดเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะเกือบประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากรูปนะคะเราก็จะเห็นว่าแท่งสีส้มเนี่ยขึ้นมาใกล้ๆกับเลขสองค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะอย่างไรก็ตามอ่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่สามเมื่อไหร่นะคะตลาดมองค่อนข้างก้ำกึ่งแบบนี้นะคะอยู่ระหว่างในเดือนมิถุนายนกับเดือนกรกฎาคมนะคะนอกจากนี้ค่ะตลาดยัง price in การขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งที่สี่ด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็อาจจะมีการขึ้นครั้งที่ห้าได้ด้วยเหมือนกันนะคะในช่วงของเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะสรุปทั้งหมดทั้งมวลแบบนี้นะคะก็คือว่าตอนนี้เนี่ยตลาดคาดว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายสี่ครั้งในปีนี้นะคะแล้วก็อาจจะขึ้นได้ถึงห้าครั้งเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดเราลองไปฟังนะคะ แล้วก็ลองวิเคราะห์ตามท่าทีของที่คุณพาเวลได้ออกมากล่าวนะคะ เราก็อาจจะพอเห็นแล้วก็พอบอกได้ว่าเฟดเนี่ยอาจจะต้องการเห็นตัวเลขเงินเฟ้อที่แท้จริงก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือไม่ขึ้นกี่ครั้งอะไรแบบไหนอย่างไรนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปีที่ผิดปกตินะคะ เป็นปีเขาเรียกปีที่มีสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า reverse base effect นั่นเองค่ะ ไอ้ reverse base base effect มันคืออะไรแบบนี้นะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนนะคะ เราได้เจอกับสิ่งที่เขาเรียกว่า base effect ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็คือว่าการเปรียบเทียบฐานที่ต่ำมากๆในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งแน่นอนค่ะในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทุกท่านทราบดีว่าเกิดอะไร เกิดโควิด สิบเก้า ที่เป็นเวฟแรกนั่นเองนะคะ ทำให้เราต้องมีการล็อกดาวน์ใช้นโยบายต่างๆ มาตรการต่างๆนะคะ ดังนั้นแน่นอนค่ะ ตัวเลขที่ออกมานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากๆนะคะ ทำให้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย พอตัวเลขมันออกมา มันเลยดูสูงเกือบทุกตัวเลขเลยนะคะ ก็แน่นอนค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆด้วยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เราก็จะเจอสถานการณ์ที่กลับกันนะคะ หรือที่เรียกว่า reverse base effect นั่นเองค่ะ เพราะว่าปีนี้นะคะ เราจะต้องเอาตัวเลขเนี่ยไปเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นฐานที่สูงขึ้นมานะคะ ซึ่งจะทำให้ตัวเลขปีนี้เนี่ยดูต่ำลงโดยอัตโนมัติละค่ะท่านผู้ชมค่ะ โดยทาง Bloomberg นะคะ เขาก็ได้ทำการวิเคราะห์ผลกระทบของ reverse base effect นะคะ เอาไว้ในรูปภาพที่ได้โชว์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งจะพอบอกเราได้นะคะว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะได้รับผลกระทบจาก reverse base effect กี่จุดในแต่ละเดือนนั่นเองนะคะ โดยถ้าเกิดเราจะเห็นจากรูปนะคะ เราก็จะบอกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมีโอกาสปรับตัวลงมามากกว่าปกติในเดือนของมีนาคม เมษายน พฤษภาคม แล้วก็มิถุนายนนั่นเองนะคะ โดยจะปรับลดลงมาตั้งแต่ ศูนย์จุดสี่ จุดนะคะ ถึง ศูนย์จุดเจ็ด จุดนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ สมมติว่าเงินเฟ้อในสถานการณ์ปกติเนี่ยออกมาอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พอคิด reverse base effect นี้เข้าไปเนี่ย ยกตัวอย่างอะ reverse base effect อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ จุดนะคะ พอเอาไปหักเงินเฟ้อที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่ากับว่าเงินเฟ้อที่ออกมาจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเท่ากับว่าเงินเฟ้อมีแนวโน้มลดลงมาอัตโนมัตินะคะ ตั้งแต่เดือนของมีนาคมเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเฟดเนี่ยจึงยังไม่ยอมบอกไทม์ไลน์อะไรกับเราที่แน่ชัดนะคะ เพราะว่าอาจจะให้เห็นผลของ reverse base effect กันไปก่อนนะคะ ขณะที่ในช่วงปลายปีอย่างเดือนของตุลาคมพฤศจิกายนนะคะ เราก็จะเห็น reverse base effect แรงๆได้อีกหนึ่งครั้งละค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาละค่ะพักเรื่องของเงินเฟ้อกันไปก่อนนะคะเรามาพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างนะคะอย่าง จี ดี พี ไตรมาสที่สี่ ครั้งแรกประกาศครั้งแรกนะคะของสหรัฐอเมริกาค่ะก็แน่นอนนะคะออกมาอยู่ที่ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเทียบเป็นรายปีนะคะหรือว่าเรียกว่า year on year นั่นเองนะคะในขณะที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะขยายตัวนะคะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะซึ่งถือว่าออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เติบโตสูงกว่าในไตรมาสก่อนด้วยนะคะถ้าเกิดเราลองไป break down หรือว่าดูไส้ในนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้แท่งที่มันขึ้นมานะคะ มีหลักๆเนี่ยมีอยู่สองส่วนด้วยกัน ก็คือสีเทาแล้วก็สีชมพูนั่นเองนะคะที่เติบโตค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยในไตรมาสนี้นะคะ สีชมพูก่อนนะคะตรงนี้คืออะไรนะคะก็คือการใช้จ่ายบริโภคส่วนบุคคลนั่นเองนะคะส่วนสีเทาก็คือในเรื่องของสินค้าคงคลังค่ะ สีชมพูตรงนี้นะคะสะท้อนถึงความต้องการที่แข็งแกร่งนะคะของผู้บริโภคค่ะแล้วก็บริษัทต่างๆเนี่ยมีมุมมองที่เป็นบวกนะคะเนื่องจากแน่นอนการสั่งสินค้าคงคลังนะคะเข้ามาในสต็อกค่อนข้างมากค่ะทีนี้บลูมเบิร์กเขานะคะก็ได้มีการคาดการณ์ด้วยนะคะคาดว่าสินค้าคงคลังเนี่ยจะยังคงเพิ่มขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะจนกระทั่งถึงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีนี้นะคะเนื่องจากบริษัทต่างๆเนี่ยกำลังเพิ่มสินค้าคงคลังให้กลับมาอยู่ในระดับที่เรียกว่าปกตินะคะหลังจากหดตัวไปหรือว่าร่อยหรอไปในช่วงของการเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะโดยภาพรวมนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะคะซึ่งก็ช่วยทำให้เฟดเนี่ยตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เอาราคาเราหยุดในส่วนของ ฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะเราข้ามมาฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะแน่นอนค่ะประเด็นที่ตอนนี้เนี่ยที่ที่เรียกได้ว่าทั่วโลกจับตามองนะคะคงหนีไม่พ้นในส่วนของรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะนิกกี้ขอสรุปให้ฟังกันคร่าวๆแบบนี้นะคะว่าณปัจจุบันนะคะทุกท่านทราบดีว่ารัสเซียเนี่ยจะส่ง เขาเรียกว่ากองกำลังทหารเนาะเข้าไปรุกรานในยูเครนเนี่ยนะคะแต่ว่าสหรัฐอเมริกากับยุโรปเนี่ยกำลังหาทางกดดันนะคะเพื่อยับยั้งหรือว่า stop ทางรัสเซียเอาไว้ก่อนนะคะทีนี้ท่านผู้ชมมาถึงตรงนี้นะคะอาจจะสงสัยแล้วว่าอ้าวแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับเศรษฐกิจยุโรปด้วยนะคะเราขอเล่าแบบนี้แล้วกันค่ะว่ารัสเซียนะคะเป็นผู้ส่งออกเรียกว่าก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ไปยังยุโรปนะคะมีสัดส่วนประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนอกจากนี้เนี่ยรัสเซียนะคะเป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่อันดับสามของโลกด้วยนะคะซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะเราก็จะเห็นได้แล้วนะคะว่ายุโรปเองเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของ energy crisis นั่นเองค่ะทำให้ราคาพลังงานต่างๆนะคะค่อนข้างแพงมากๆเลยค่ะการที่ยุโรปเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมหรือมีเอี่ยวกับทางสหรัฐอเมริกาเพื่อต่อต้านรัสเซียหรือยับยั้งรัสเซียนะคะอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ค่ะแล้วถ้าเกิดรัสเซียเกิดความไม่พอใจแบบนี้นะคะก็อาจจะมีการแบนไม่ส่งแก๊สหรือว่าส่งในเรื่องของน้ำมันนะคะให้กับทางยุโรปแล้วก็แน่นอนค่ะว่าราคาพลังงานที่จะ อยู่ในยุโรปเอาไปขายในยุโรปนะคะก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดเรามาดูในรูปภาพเราก็จะเห็นก่อนนะคะในกรณีที่รัสเซียเนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อเอาคืนยุโรปบ้างนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าราคาพลังงานในยุโรปเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปทันทีเลยนะคะอย่างไรก็ตามต้องบอกแบบนี้นะคะว่าผลกระทบในแต่ละประเทศเนี่ยมันจะไม่เท่ากันค่ะเนื่องจากว่าบางประเทศเนี่ยเขาก็จะมีการวางแผนบริหารจัดการทางด้านพลังงานที่ดีนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะบางประเทศอย่างเยอรมนีฝรั่งเศสนะคะเขาก็จะมีการสั่งล่วงหน้ามาเป็นปีๆแล้วนะคะส่วนประเทศที่บริหารได้เขาเรียกว่า ดีรองลงมาแล้วกันนะคะก็จะเป็นสเปนแล้วก็อิตาลีนะคะแต่ว่า ประเทศที่บริหารจัดการได้ เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะคะหรือว่าเลวร้ายที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นในฟากฝั่งของอังกฤษนะคะโดยราคาพลังงานเนี่ยมีโอกาส พุ่งขึ้นสูงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเลยนะคะถ้าหากว่ารัสเซียแบนจริงๆแล้วเกิดความไม่พอใจจริงๆนะคะ ดังนั้นค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมคะแน่นอนว่า อัตราเงินเฟ้อของทั้งยุโรปแล้วก็อังกฤษสูงขึ้นทันทีนะคะถ้าเกิดว่ารัสเซียแบนแล้วก็ราคาพลังงานต่างๆเพิ่มขึ้นสูงนะคะก็ทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นตามไปด้วยโดยถ้าเกิดเราดูจากหน้านี้นะคะจะเป็นการคาดการณ์เงินเฟ้อในเหตุการณ์ปกติก่อนนะคะซึ่งทางยุโรปเนี่ยตอนนี้ก็ดูดีขึ้น กว่าเดิมแล้วนะคะเนื่องจากว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีท่าทีที่เรียกได้ว่าปรับตัวลงมานะคะต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะขณะที่อังกฤษบ้างนะคะปัญหาเงินเฟ้อยังค่อนข้างเรียกว่าหนักหนาอยู่นะคะเพราะว่าเงินเฟ้อณสิ้นปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งเราก็เห็นแล้วนะคะว่า บี โอ อี หรือว่าธนาคาร ธนาคารกลางของอังกฤษเนี่ยได้ขึ้นดอกเบี้ยไปเป็นเจ้าแรกเลยนะคะในปีที่แล้วนะคะดังนั้นหากว่ารัสเซียแบนขึ้นมาจริงๆนะคะปัญหาของเงินเฟ้อตรงนี้เนี่ยก็จะหนักขึ้นไปอีกนะคะโดยเฉพาะฟากฝั่งของอังกฤษเลยนะคะที่ทำให้เงินเฟ้อลากยาวออกไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็ออกไปอีกนะคะแล้วก็เป็นเหมือนตัวบีบเนาะทำให้ทางธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยจำเป็นต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายให้เร็วขึ้นไปอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะเมื่อราคาพลังงานแพงขึ้นใช่ไหมคะทำเท่ากับว่าผู้บริโภคเนี่ยจะต้องเหลือเงินไปจับจ่ายใช้สอยหรือว่าซื้ออย่างอื่นน้อยลงนะคะแน่นอนค่ะก็จะไปกดดันในเรื่องของการบริโภคของเขาด้วยนะคะให้แย่ลงตามไปด้วยค่ะดังนั้นสิ่งที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็คือว่าสถานการณ์ตรงนี้นะคะจะลุกลามได้ไกลแค่ไหนนะคะหรือว่าจะสามารถหาทางออกร่วมกันได้แน่นอนถ้าหากว่าถ้าหากว่าหาทางออกร่วมกันได้นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าถ้าหากว่าสถานการณ์ตรงนี้นะคะยังหาทางออกไม่ได้ยังคงลุกลามต่อไปนะคะอาจจะเป็นจุดนะคะที่เราต้องเรียนตามตรงว่าอาจจะต้องระมัดระวังในส่วนของหุ้นยุโรปกันนิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เราเบรกเรื่องต่างๆเอาไว้ก่อนนะคะ มาดูในเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสสี่ของแต่ละดัชนีกันบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ของสหรัฐอเมริกานะคะ ทุกท่านจะเห็นได้เลยค่ะว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แน่นอนค่ะ มีหุ้นอยู่ ห้าร้อย ตัวนะคะ ปัจจุบันเนี่ยประกาศออกมาแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตัวด้วยกันนะคะ ทั้ง Sales Surprise แล้วก็ Earning Surprise นะคะ ออกมาเรียกว่าได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์นั่นเองค่ะ ส่วน Earning Growth นะคะ แล้วก็ Sales Growth เนี่ยก็ยังคงเป็นสีเขียวๆนะคะ อย่าง Sales Growth เนี่ยออกมาอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Earnings Growth ก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ ส่วนผลประกอบการในไตรมาสสี่ฝากฝั่ง NASDAQ กันบ้างนะคะ NASDAQ เนี่ยมีหุ้นอยู่ สาม สามพัน กับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวนะคะ ปัจจุบันก็ประกาศไปแล้วเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามร้อยแปดสิบสาม ตัวด้วยกันนะคะ ทั้ง Sales Surprise Earning Surprise ก็ยังคงทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะคะ อย่าง Sales Surprise เนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ Earning Surprise ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน Sales Growth Earning Growth ก็ยังคงทำผลงานได้ดีนะคะ เพราะว่าโดยหลักๆเนี่ยถ้าเกิดเห็นเป็นเขาเรียกโดยภาพรวมนะคะ ยังคงเป็นสีเขียวๆได้มากกว่าสีแดงนั่นเองนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ที่ที่เพิ่งออกมานะคะ เดี๋ยวจะมีบริษัทอื่นๆตามมาอีกแล้วค่ะ นอกจากนี้อ่าอีกดัชนีหนึ่งที่เขาเรียกว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ฝากฝั่ง Russell หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ เอ่อ Russell หนึ่งพัน นะคะ มีหุ้นอยู่ หนึ่งร้อยกับสิบสอง ตัวนะคะ ปัจจุบันประกาศไปแล้วอยู่ที่ สองร้อยกับยี่สิบสี่ ตัวนะคะ ทั้ง Sales Surprise Earning Surprise นะคะ ออกมาได้ดีนะคะ เป็นสีเขียวทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนทางด้าน Sales Growth Earning Growth นะคะ ยังคงเขาเรียกว่าเติบโตได้ดีอยู่นะคะ Sales Growth เนี่ยเติบโตไป สิบสี่จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ Earnings Growth นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าเติบโตได้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองไปแงะแล้วลองไปเจาะหุ้นรายตัวกันบ้างนะคะ วันนี้ที่นำมาให้ได้ชมกันนะคะ จะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันนะคะ เริ่มที่ตัวแรกก่อนนะคะ อย่าง Microsoft นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ารายได้นะคะ เติบโตประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะคะ ส่วน earning per share นะคะ ก็เติบโตได้ประมาณสัก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดเราลองไปเขาเรียกว่าดูไส้ในนะคะ หรือว่า break down ดูตาม segment ต่างๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเติบโตได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะกลุ่มของที่เรียกได้ว่า productivity and business process นะคะ รวมไปถึง intelligent cloud แล้วก็ more personal computing ด้วยนะคะ นอกจากนี้ถ้าเกิดเราไปเจาะลึกเข้าไปอีกนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มที่เติบโตได้ดีมากๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีคำว่า cloud ต่อท้ายทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นได้ว่า ดีมานด์ในกลุ่ม cloud เนี่ยยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่งต่อเนื่องค่ะ ในส่วนของ ฮาร์ดแวร์กันบ้างนะคะ หรือที่เราอาจจะยกตัวอย่างเรียกได้ว่าอย่าง Surface นะคะ อย่างคอมพิวเตอร์ที่เราเห็นกันนะคะ เติบโตได้เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า Apple เนี่ยยิงเขาเรียกว่าแย่งส่วนแบ่งการตลาดไปหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองไปแกะงบ Apple ดูนะคะ ทีนี้เราลองมาดูส่วนทางด้านขวามือบ้างนะคะ เราจะเห็นได้ว่ารายได้ที่เกี่ยวกับพวกคอนเทนต์แล้วก็ service ใน Xbox นะคะ เติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของ LinkedIn นะคะ เติบโตได้ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ เอาละค่ะที่นิกกี้ได้เกริ่นนำไปแล้วนะคะในส่วนของ Apple นะคะ ทีนี้เรามาดูบ้างค่ะว่าผลประกอบการของ Apple ในไตรมาสที่สี่นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งเราก็เห็นได้จากหน้านี้เลยนะคะ ข้อมูลต้องขอบคุณข้อมูลจาก Alpha Street นิดหนึ่งนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ายอดขายเติบโตได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน earning per share นะคะ เติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ operating income นะคะ เติบโตได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานะคะ ทำ record high ได้เลยทีเดียวนะคะสำหรับไตรมาสนี้นะคะ ถ้าเกิดเรามาดูเขาเรียกว่ารายละเอียดสินค้ากันบ้างค่ะ อย่างแรกก่อนนะคะ ตัวของ iPhone เติบโตได้ เก้าเปอร์เซ็นต์ iPad นะคะ มีการหดตัวลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่า iPad เนี่ยอาจจะไม่ยอมออกรุ่นใหม่ๆสักทีนะคะ ก็ทำให้คนต้องรอนานนะคะ ก็เลยเขาเรียกว่า ผลประกอบการในส่วนตรงนี้ของ iPad ก็อาจจะไม่ดีนะคะ Mac กันบ้างค่ะ เติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้เนี่ย Apple ออกรุ่นใหม่มาเพียบเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ไปแย่งยุคลูกไปแย่งลูกค้าในฝากฝั่ง Windows มาได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ส่วนของ Service บ้างนะคะ เติบโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ Wearable Home นะคะ แล้วก็อื่นๆเนี่ยเติบโตได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทีนี้พอมาดูยอดขายรายประเทศกันบ้าง เราก็จะเห็นได้ว่าโดยรวมนะคะ เติบโตได้หมดเลยนะคะ ยกเว้นฟากฝั่งของญี่ปุ่นที่หดตัวไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าการบริโภคของญี่ปุ่นนะคะ ในปีที่แล้วเนี่ยออกมาได้ไม่ค่อยดีเอามากๆเลยนะคะ ในขณะที่ฟากฝั่งจีนเนี่ยยอดขายก็ยังคงเติบโตอยู่นะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่บอกว่า Apple เนี่ยเจาะตลาดจีนไม่ได้หรอก เจาะตลาดจีนไม่เข้าหรอก แต่สิ่งที่ข้อมูลที่ได้นำมาให้ชมตรงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่จริงเสมอไปนะคะ เพราะว่ายอดขายฝั่งของจีนเนี่ยก็เติบโตมาได้ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็น Double Digit เลยนะคะ ซึ่งสวนทางกับยอดขายที่เป็นฝั่งของหัวเว่ยนะคะ ที่ยังคงดิ่งลงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งตัวนะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวสุดท้ายที่เรานำมาให้ชมนะคะ นั่นก็คือ Tesla นั่นเองนะคะ รายได้เติบโตไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดค่ะทุกท่านค่ะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ อี พี เอส นะคะ หรือว่า Earning per share นะคะ เติบโตมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องทำเสียงสูงกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่องมาทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดเราลงลึกไปในแต่ละหมวดหมู่นะ เราก็จะเห็นได้ว่ายอดขายรถยนต์นะคะ เติบโตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ สินเชื่อรถยนต์เนี่ยเติบโตมากกว่า หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังงานและการจัดเก็บนะคะหดตัวไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ บริการแล้วก็อื่นๆเติบโต ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะว่าโดยภาพรวมนะคะเป็นการเติบโตที่ค่อนข้างแรงมากๆแล้วก้าวกระโดดนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่าสัดส่วนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะก็ยังยังในส่วนของพลังงานแล้วก็การจัดเก็บก็ก็มีส่วนที่หดตัวบ้างนะคะแต่ว่าถือว่าไม่ได้มีความสำคัญสักเท่าไหร่นักนะคะโดยรวมนะคะถือว่าออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆเลยนะคะเช่นเดียวกับยอดส่งมอบรถยนต์ที่ทะลุไปกว่า สามแสน คันในไตรมาสล่าสุดนะคะแม้ว่าทั่วโลกเนี่ยยังคงมีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนชิปก็ตามค่ะในแง่ของ Outlook ทางบริษัทเขาก็ได้ให้เอาไว้แบบนี้ค่ะว่าคิดว่ายอดส่งมอบรถยนต์นะคะยังคงเติบโตได้ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในอีกหลายปีนะคะและมีสภาพคล่องเพียงพอที่จะขยายโรงงานด้วยค่ะแต่ว่าปีนี้นะคะจะไม่มีการออกรถยนต์รุ่นใหม่ออกมานะคะแล้วก็เขายังบอกว่าเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการหาชิปอยู่นั่นเองค่ะเอาละค่ะมาถึงตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ฟังอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะงบที่มีทั้งหมดทั้งสามตัวที่ได้เกริ่นไปข้างต้นนะคะมันอยู่ในกองไหนบ้างนะคะแล้วสามารถลงทุนได้ในเวลานี้เลยนะคะดังนั้นวันนี้นะคะนิกกี้แล้วก็ทางทีมงานของเรานะคะก็ได้หยิบยกนะคะตัวของกองทุน Principal ยู เอส Equity หรือว่า Principal ยู เอส อี คิว นะคะมาให้ได้ชมกันค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเราไม่ได้เพิ่งจะแนะนำตัวนี้นะคะเราแนะนำตัวนี้กันไปสักพักแล้วนะคะแล้วก็ยังคงแนะนำกันอย่างต่อเนื่องเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นส่วนผสมนะคะของหุ้นที่อยู่ในฝากฝั่งเขาเรียกว่าทั้ง growth แล้วก็ value ด้วยกันนะคะต้องบอกค่ะว่าเราลงทุนหลักนะคะใน iShares Russell หนึ่งพัน นะคะถ้าหากว่าเราไปดูในผลการดำเนินงานนะคะหรือว่าผลเขาเรียกว่า return ละกันเนาะเราก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะล้อกับ benchmark เลยนะคะไม่ว่าจะหนึ่งปีนะคะก็เติบโตไป ยี่สิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามปีอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะห้าปีอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนั่นเองนะคะส่วน sector กันบ้างนะคะหรือว่าอุตสาหกรรมเราก็จะเห็นได้ว่ามีส่วนของ ไอ ที นะคะที่อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามมาด้วย Healthcare นะคะ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Consumer Discretionary สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มี Financial อ่ะที่เป็นของกลุ่ม Value ด้วยนะคะประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Communication Industrial Consumer Staple ตามลำดับนะคะในส่วนของหน้าหุ้นนะคะแน่นอนค่ะมี Apple นะคะมี Microsoft นะคะมี Amazon Alphabet Tesla นะคะแล้วก็มี Nvidia ด้วยนะคะ Meta ตามลำดับนั่นเองละค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากว่าท่านไหนนะคะสนใจเปิดบัญชีกองทุนกับเรานะคะสนใจลงทุนกับ ลงทุนกองทุนของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อรายละเอียดที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือจะสามารถคอมเมนต์ inbox กันเข้ามาก็ได้นะคะ เดี๋ยวทีมงานของเราจะติดต่อกลับไปแน่นอนค่ะ รวมถึงสามารถลงทุนผ่านแอปพลิเคชันของเราก็ได้นะคะ อย่าง Principal ที เอช หรือว่า Principal Thailand นั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยท่านยังสามารถลงทุนผ่านตัวตัวแทนจำหน่ายที่รับการแต่งตั้งทั้งทางธนาคารนะคะ แล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วประเทศได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกท่านสำหรับวันนี้นะคะน่าจะครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถกลับมาพบกับดิฉันนะคะนิกกี้แล้วก็รายการ Principal Investment Opportunity ได้ใหม่นะคะ เวลา สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งทุกวันจันทร์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันนิกกี้ธิดารัตน์เจริญวุฒิต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ